Morning สวัสดียามเช้า ตอนนี้เราอยู่ที่กาญจนบุรี นี่เอาบรรยากาศดีๆมาฝากนะคะ อยู่ที่พึ่งหวานรีสอร์ท สวยมากวิวปังมาก ดูทุกคน วันนี้โค้ชมีเทคนิคเพิ่มพลังยามเช้ามาฝากทุกคนนะทำยังไงที่เราจะตื่นเช้ามาอย่างสดชื่น มีพลังแล้วก็มีชีวิตชีวาทุกวัน บอกเลยนะหนึ่งในเคล็ดลับที่โค้ชทำตลอดก็คือตื่นเช้ามาแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งทำอะไร ตอนตื่นเช้ามาเนี่ยตอนที่เรายังอยู่บนเตียงนอนนะ ให้เราเนี่ยโปรแกรมจิตสั่งจิตก่อนเลย ก่อนที่จะลุกขึ้นมาจากที่นอนนะ สั่งจิตไปเลยว่าเราอยากให้อะไรเกิดขึ้นในวันนี้ จินตนาการว่าอะไรบ้างที่มันจะเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะทำความรู้สึกว่าเงินทองไหลมาเทมา หรือว่าสิ่งที่เราจะทำนั้นมันประสบความสำเร็จนะใช้วิธีการนี้ และหลังจากนั้นนะก็ให้ลุกขึ้นจากที่นอนนะคะ แล้วก็นั่งสมาธิบนเตียงไปเลยนะทำใจให้สบายเคลียร์ใจให้ว่างนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรทำใจโล่งๆสบายๆนะคะเพราะว่ามันเป็นการ reset พลังงานยามเช้าในสมัยเด็กเนี่ยเราเคยเรียนวิทยาศาสตร์กันใช่ไหมที่เอาแว่นขยายเนี่ยนะไปวางแล้วก็บนกระดาษรวมแสงอาทิตย์แล้วก็รวมกระดาษแล้วก็เผาไหม้กระดาษดังนั้นคุณต้องฝึกจิตให้มีพลังด้วยการนั่งสมาธิ สิ่งที่ทำประจำก็คือนั่งสมาธิตื่นเช้ามานั่งเลย ก่อนนอนก็นั่งอีกรอบหนึ่งนะคะมันโฟกัสเรื่องเดียวคิดทีละเรื่องเนี่ยมันฝึกได้ด้วยการนั่งสมาธิ ถ้าเราฝึกแบบนี้จิตเราจะมีพลัง มันจะไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็จะมีพลังในการใช้ชีวิต ก็จะมีอารมณ์ดีเบิกบานแล้วก็ใจเย็นด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็คือการออกกำลังกายยามเช้าค่ะทุกคนอย่างที่บอกอะเนาะร่างกายกับจิตใจมีความสัมพันธ์กัน ถ้าคุณขยับร่างกายให้ alert กระปรี้กระเปร่าแน่นอนว่าคุณจะ active คุณจะมีพลังแน่นอนอะเดี๋ยววันนี้นะ ไปว่ายน้ำกันจะได้มีพลัง นี่